อ่ะครับสวัสดีนะครับพี่ๆที่ติดตามรับชมช่อง YouTube กันมาลัยแมนทุกท่านนะครับวันนี้มาแบ่งปันพระแท้กันนะครับนะครับก็เข้าเรื่องเลยนะครับวันนี้ไปมาหลายที่มากเลยนะนะครับก็ไปรวบรวมนะครับวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วนะครับ มาให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันนะครับแบ่งปันกันใน แบบว่าราคาเบาๆนะครับมีหลายรุ่นนะวันนี้นะครับ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับก็เริ่มที่เหรียญแรกแล้วกันนะครับเอาเหรียญแบบว่า สวยๆนะครับนี่กันภัยนะครับ เนื้อทองแดงนะครับเหรียญรุ่นนี้อันนี้เหรียญกันภัยนะฮะหน้าตาของเหรียญจะเป็นองค์หลวงปู่แผ้วเลยนะนะครับนี่นะครับหน้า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 เก็บแล้วก็ หน้าบูชานะครับองค์นี้เปิดไว้หกร้อยบาทนะครับ นี่ฮะเหรียญกันภัย นะครับเหรียญกันภัยหลวงปู่แผ้วเก้าสิบแปดปีออกวัดล่างหมัน เนื้อทองแดงเอาไปหกร้อยนะครับ แล้วก็ เหรียญนี่ฮะยังอยู่เสมาชูสินกุลนะครับเหรียญนี้สวยนะนะครับเดี๋ยวให้ชมซูมนิดนึง นะครับนี่นะครับก็ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับมีเหรียญนี้อีกเหรียญนะครับเสมาชูสินกุล นะครับนี่ถ้าส่องดีๆจะเห็นว่าเป็นลุงประหลอดนะครับ อ่าออกปีสี่ห้าวัดกำแพงแสนนะครับเสมาชูสินกุลเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเหรียญนี้นะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับองค์นี้องค์ที่สามนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมาเหรียญสแตมป์นะครับที่เห็นลงแบ่งปันนะครับใน อี พี ก่อนนี้นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับเหรียญสแตมป์นะครับ อ่าอันนี้นะครับมีพี่ๆที่สั่งจองไว้นะครับแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกลับมานะครับก็ขอให้สิทธิ์ท่านอื่นนะครับองค์นี้กรรมการหนึ่งเนื้อปากก้านะครับวัดลังหมัน อันนี้เปิดไว้ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเบาๆนะ แล้วก็จะมี อ่าอ่ะอันนี้เสมาปลอดภัยนะครับ วัดลังหมันนะครับออกวัดลังหมันเสมาปลอดภัยนะครับองค์นี้ก็จะได้เลี่ยมนะครับนี่นะครับเสมาปลอดภัยเปิดไว้ห้าร้อยบาทนะครับ อ่าอันนี้เหรียญ โล่นะครับเก้าสิบเก้าปีนะครับวัดลังหมันนะครับอ่าองค์นี้ก็ได้เลี่ยมนะนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับเนื้อทองแดงนะครับกรรมการบัวคู่นะครับกรรมการบัวคู่ปีห้าปีห้าศูนย์นะครับอ่าเหรียญนี้นะครับ ออกวัดกำแพงแสนนะครับ นี่นะครับสวยๆนะองค์นี้จมูกสวยสวยกว่า องค์ที่ผ่านๆมาเอาห้าร้อยบาทนะครับกรรมการบัวคู่เนื้อปากก้านะครับสร้างแค่เนื้อเดียวนะครับแล้วก็ต่อมานะครับมี อ่ะป่าไพลีนะครับป่าไพลีองค์นี้ก็สวยนะครับโค้ดปาวโลนะครับนี่นะครับโค้ดปาวโลนะครับสวยๆเลยนะฮะหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะครับเอา เจ็ดร้อยบาทนะครับองค์นี้แล้วก็นะครับจะมี อ่าอวยพรนะครับอวยพรก็มีนะครับนี่นะครับอ่ารับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับเหรียญอวยพรนะครับเห็นพี่ๆบางท่านนะครับสนใจนะครับอวยพร เอา หกร้อยบาทนะครับอ่านี่ก็อวยพรนะครับเหรียญอวยพรนะครับอ่ารับประกันพระแท้นะครับหกร้อยบาทนะครับนี่นะครับองค์นี้ก็สวยผิวนะครับนี่เหรียญอวยพรนะครับ มีอยู่ไม่เยอะนะครับเอาเหรียญละหกร้อยบาทนะครับอ่านี่นะครับอวยพรนะครับ หกร้อยบาทนะครับสนใจก็ติดต่อมานะครับต่อมาเมกะดุมนะครับมีเมกะดุม นี่นะครับ เอาองค์ละสองร้อยห้าสิบนะครับเบาๆเลยนะครับ นี่เม็ดกระดุมนะครับมวลสารมะลินะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบนะครับ นะครับนี่ถ้าใครสนใจจะยกรายการไหนก็มีราคายกให้นะครับอ่าถ้าสนใจสมมุติบอกว่าสนใจเม็ดกระดุมนะครับอยากยกรายการอ่าเม็ดกระดุมนะครับคือจะ รับหมดเลยนะครับก็มีรายมีราคาให้นะครับแล้วก็มีอันนี้ฮะ เขาเรียกว่าปิดตาฝังตะกรุดนะครับปิดตาฝังตะกรุดวัดกำแพงแสนนะครับออกวัดกำแพงแสนนะครับเม็ดกระดุมก็ออกวัดกำแพงแสนอันนี้ฝังตะกรุดนะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบนะครับนะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นะครับถ้าสนใจยกก็มีรายการยกให้นะครับนี่ เม็ดกระดุมอันนี้องค์เล็กนะนะครับองค์เล็กนะครับเม็ดกระดุมเอ่ออันนี้ปิดตานะไม่ใช่อกเม็ดกระดุมนะครับนี่ ไปหลายที่เลยนะวันนี้นะครับรวบรวมมานะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับเดินทางไปหลายที่เลยนะครับอ่ะองค์ละสองร้อยห้าสิบนะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบนะครับถ้าสนใจยกรายการพระปิดตาพิมพ์เล็กเนื้อขาวนะครับก็ติดต่อมานะครับมีราคาให้นะครับถ้าสนใจจะยกเม็ดกระดุมนะครับก็มีราคาให้นะครับนี่นะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบนะครับเอาเท่ากันแล้วกันนะครับเม็ดกระดุมนะครับกับ กับพระปิดตาเนื้อขาววัดกำแพงแสนนะ นะครับนี่นะนะครับถ้าสนใจยกมีราคาให้นะครับอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญอันนี้นะครับหลังพระพรหมนะครับแต่นี้เป็นหลังเรียบนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับสร้าง สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับองค์นี้เปิดไว้เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทเป็นหลังเรียบนะครับนะรับประกันพระแท้นะครับอ่ามีหลังเรียบนะครับวันนี้ก็มาแบบรวดเร็วนะครับแล้วก็จะมีรุ่นอันนี้นะครับสมเด็จนะครับสมเด็จองค์ปฐมนะครับสมเด็จองค์ปฐมนะครับรุ่นนี้ออกวัดกำแพงแสนนะครับนี่นะครับมีสามองค์เอาองค์ละสามร้อยบาทนะครับสนใจรายการไหนติดต่อเบอร์ ศูนย์หกห้านะครับ สามสี่สามนะครับห้าสองหนึ่งสามนะครับรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับอ่า นะครับย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความเข้าใจตรงกันนะครับผมมีแค่บัญชีเดียวนะครับธนาคารกรุงไทยนะครับหมายเลขบัญชีเก้าหกศูนย์นะครับศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดนะครับหนึ่งหนึ่งหกนะครับเลขบัญชีนี้บัญชีเดียวนะครับชื่อบัญชีกันตพงศ์คงสุขนะครับ อ่าถ้าเป็นบัญชีอื่นนะครับโปรดระวังไว้นะครับให้ระมัดระวังนะครับต้องเป็นเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็แอดไลน์หมายเลข ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สาม ห้า สอง หนึ่ง สาม เป็นหมายเลขนะครับหมายเลขไลน์นะครับหมายเลขไลน์นะครับอ่ะสนใจรายการไหนติดต่อมานะครับ